ตามหาแมงอีนูนครับ ตามหาแมงอีนูน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
แต่ที่เจอมาก็เจอแต่ต้นสูงสูง
ตอนนี้ต้นลำดวนกำลังออกดอกเยอะมาก
มันอยู่ต้นไหน
ต้นนี้ตรงนี้
นะครับ
นี่แหละต้นนี้แหละ
ค่ะ แล้วก็มีด้านหลังแล้วก็
โอ้นี่ไงอีกตัวหนึ่งอุ้ย
เจอแล้วนี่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 
อ้วนด้วยนี่ตัวเบ้อเร่อเลย
โหตัวนี้เป็นไงครับ นี่นี่นี่ นี่คือแมงอีนูน
นี่สองตัว เออแต่มันตาดีเว้ย
นี่ อันนี้อีก ตัวหนึ่ง นี่ อันนี้แมงอีนูนนะจ๊ะ
ได้สองตัวแล้ว
อ้าว ใส่กล่อง
เอามันก็บินหนีดิ
มันก็บินหนีตัวเนาะ
อ๋อเขามีไอ้นี่
โอ้ นั่นน่ะ
เอาเก็บเร็ว
โอ้
โอ้มันอ้วนดีว่ะตัวใหญ่ดี
นะฮะหาต่อครับ
เนี่ยอีกอันนึง
โอ้ติด
ร่วงแล้ว เออเข้าแล้ว แต่กินตาดีเว้ยมองเห็น
เราส่องด้านบนดูก็ได้
มองไม่เห็นเลย
ถ้าจะเห็นมันก็น่าจะอยู่ใต้ใบก็ไม่ขอบ จะไปดูฝั่งด้านไหนก็ได้
มันจะมากินใบมันใช่ไหม
กิน
มันจะมากินใบดอกลำดวน มองไม่เห็นเลย
จะแอบอยู่ใต้ใบ
ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมัน คนผ่านบ่อย
ได้ไหมพี่ออส ได้สองตัว
จะออก
<laughs> แท็กคิวออน ระวังน้ำนะ เนี่ยแตก หาไม่เจอเลยว่ะ
เรื่องแสงก็ใช่
เรืองแสง <laughs> ตามันเรืองแสงไหนอะ ตามันเรืองแสง เขย่าเขย่า
ได้ไหม
ไหนได้ไหมอะ
ได้ ได้ได้
ได้แล้วสามตัวแล้ว ตัวอ้วนด้วยนะ
กินมานานไม่ได้จับโอ้ย
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
โอ้
ไหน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 เดี๋ยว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 
ตรงนี้ด้วย
ตรงไหน
ขอช่องหน่อย
นี่ตรงนี้
อ๋อ
นี่
เนี่ยเท่าเท่าเนี่ยเนี่ย
นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้เยอะนะเนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง
เขาเอาไปขายเป็นโลละร้อยอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
อันนี้จับเลย
อ้าวร่วงแล้วไปไหนแล้ว ร่วงตรงไหน
อ่ะ
ร่วงตรงไหนอ่ะเจอแล้วเหรอ
ไม่เจอ
ร่วงหรือว่ามันบินหนีวะ ก็ต้องหล่นตรงนี้
เดี๋ยวมันก็บินไปเกาะ ลองส่องดู
นี่นี่อีกตัวนึง
เอ้ยนี่ไง
นี่นี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
นู่นอีกตัวหนึ่งโอ้โหนู่นน่ะ
เอาเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยว อ้าวไม่ได้แล้ว หยุดเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไปไหน
อี โอ้
ถ้าเอายากมันอยู่มันอยู่ต่ำ
องใหญ่ด้วย เดี๋ยวให้มันลง
เอาฝั่งไหนอะลืมแล้ว
นี่นี่นี่ อันเนี้ยอ้วนดีดูตูดมันดิ
ได้แล้ว โอ้นี่ไง
ค้นหา นู่นโอ้โห
อุ้ย
ถึงไหมน่ะ
เอาได้
ไม่ได้
ไม่ลงยังไม่โดนเลย
ยัง
เออลิง
ได้แล้ว
จะลงเมื่อไหร่อ่ะ
ยัง
ไม่ดง ยังเกาะอยู่
ฟาดลงมากเลยอ่ะ
ฟาดลงก็ไม่ได้แล้วมันก็บิน
มันน่าจะได้เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ ลืมไปต้นที่ ต้องต้องอยู่
นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง เล็กสอง
เอาเอาเข้าไปไหนแล้ว
ไหนอะ
เข้าไปแล้วไง
อีกตัว
ไหนอะอีกตัว
มันบินไปเมื่อกี้
ได้แล้วเหรอ เนี่ย
โอ้โห นะครับกว่าจะได้
ระวังซ้อนหัว
แมงอีนูนนะครับดู
สองด้านนี้ก่อน
โอ้
เผื่อมี
ได้ ฮะอะไร ไหนไหนไม่มี
นี่นี่นี่ตรงนี้อันหนึ่ง
โอ้ย
นี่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 
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ตาสะท้อนเลย
นี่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 
ตัว อ้วนด้วย
เมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่เป็นคู่เลย
นี่
อืม
เห็นไหมนี่
โอ้มาแทงหลัง นี่ไง
แตก
อันนี้ต้นลำดวนนะครับ
แตกอันนี้มันเตี้ยแตก โอเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ก็มี
นี่เนี่ยเออนี่นี่ เนี่ย
เข้าไปอีก
เอาแย่
เข้าไป เข้าไปเลยเออ
ได้แล้ว
เออ
ตรงนี้นั่น ถึงไหมเนี่ย
ถึง
ตรงไหน
นี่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  นี่นี่ปลายนี้ เออ
ฝั่งนี้อะ
ได้แล้ว
บ๊อบเจอฝั่งนี้ไหมบ๊อบ ไม่เจอตรงนี้ เอาสวยอ่ะ
ระวังไม้
ไหนวะ ไปไหนวะเนี่ย
นี่นี่อันนี้อันนี้
โอ้ยอยู่ตรงนี้
แตก กุ้ง เออได้แล้ว นี่นี่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง สูง
เมื่อยคอ
โอเค ตรงแล้ว เออ
นี่ครับ
อืมตรงไหนอีก อืมเสียงอะไรอ่ะ อ้าว ไปไหนอ่ะ
เอาได้ไหมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ตกไปแล้ว
งานมันบินไปแล้ว ไม่มี
เนี่ยแข็งๆ อืม ตัวนี้ก็พอ
นี่นี่นี่โอ้ตรงนี้สอง
โอ้โอ้นี่ไง
นี่เนอะ
ตัว
อู้สาม
สามเลย นี่นี่
อันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนนะโอ้ย
เอาอีก
เนี่ยนี่นี่บินมาแล้วบินมาแล้ว ไหนนั่นนั่นนั่นไปนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นก่อนนี่นี่นี่
เออยังไม่ได้
เออ
เนี่ยตรงนี้
โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้
นู่น เออเฮ้อ ยิงนี่เจอแล้วหนึ่งตัว
อ้วนอ้วนน่ารัก
อันนี้อ้วนมาก ปึ๊บนี่ นี่ครับ เห็นไหมนี่
ฝั่งนี้มีหรือเปล่าบล็อกสองตัวนี้
ไปเลย
มันเห็นสีแดงๆตรงนี้
โอ้
ไม่บอก ทำไมฉันตาบอดสี
มันไปแอบอยู่ที่สูงสูงแน่เลย
มันมองจะมัวเลย
อ่ะมันแพง
ตอนนั้นตอนที่หนูไป
เด็กๆพามา
ที่ฉีดยา
หา แมงอีนูนครับ
ตรงสวนตาเรียนมันจะมีต้น
มีต้นเยอะ
ลำดวนเตี้ยๆอยู่นะแล้วตอนนั้นหนูไปจับจับคนเดียวได้เยอะมาก แค่จับจำมือจำ ต้นละกำต้นละกำ
ได้ประมาณ สิบยี่สิบตัวถึงไหม น่าจะถึงอยู่มั้ง ยี่สิบตัว
ไปดูบ้านมาก่อนไหมบ้านมาก่อนมีต้นลำดวนปะ
บ้านแม่คอนมีเหรอ อ๋อข้างหลังบ้านตรงนั้นเขาไง ข้างหลังบ้านแม่คอนมีไหม
ใช่หรือเปล่า ได้เยอะเลยอะถ้าจับทั้งคืนนะ
เป็นไงล่ะ ฮะ เสร็จข้า
แป๊บนะบ๊อบ
เสร็จโจร
คือต้นหนึ่งมันมีหนึ่ง
โอ้อันนี้เกาะสองตัวเลยนี่
อุ้ยขี้
มันตีกัน
เกาะกันสองตัวเลยอื้อหือ
ไปปี
ที่ไฟส่อง
ต้องไปอะไรนะ
ดูดิ
เดี๋ยวผมไปสองต้นนี้เลย้
โอ
แท็กถือดิแม็กถอย
โอเค
อืม
อืม
อุ้ย นี่
เฮ้ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด
อ่าเกาะอีกนะ
ยามี
อืมได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
โอ้ นี่ไง
อืมอย่าไปจับอีก
แมงอีนูน
แมงจนูน
เป็นไง
กลิ่นหอมไหม